โอ้เราใหญ่ปานใดครับสูงแห้งส่ำใด
สูงนี่ร้อยหกสิบกว่าพู้นแหล้วครับ
ร้อยหกสิบกว่า
แปดร้อยเจ็ดสิบครับ
พี่ทองดีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราผสมตัวคือเรียดน้ำเชื้อ
ตอนนี้รีดน้ำเชื้อครับแจกจ่ายให้เกษตร้กรครับ
โอ ยเลียดไหลนะเราหมดแล้วเลียดไหล <laughs> เลยมีมีพอเลียด
ครับ
เลียดไหลจนว่านั่นเข้าไปได้ป่ะครับนี่
เข้ามาได้ครับ
ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดเด้อพี่น้องเฮาเป็นไข่เฮาก็เศร้าอันนี้พี่ทองดีเนาะบ่บ่ให้เนาะ
เชื่อง ครับทอง บ่ครับ นิสัยเชื่องครับ
พี่น้องเฮาโอ้ยพี่ทองดีนะครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นไอ้เพิ่นเรียนแล้วเพิ่นเพิ่นผสมให้เกษตรกรอยู่หลอดเท่าใดครับไอ้โดสละเท่าใด
ตอนนี้ ด้วย ด้วย ด้วยนี่สิ สิบ่มีค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อ
สิมีแต่บางเทื่ออาจสิมีค่าน้ำมูกน้ำมันคุณหมอที่เพิ่นออกไปผสมให้
ของคุณหมอเพิ่นไป
ครับ แต่ว่าน้ำ น้ำเชื้อเรานี่แจกจ่าย
น้ำเชื้อนี่แจกจ่ายเกษตรกร
แม่นครับ หมู่ผมก็มีหน้าที่รีด แล้วก็ส่งให้ศูนย์ผสมเทียม แล้วก็เพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นออกไปกระจายผสมอีกเทื่อหนึ่งครับ
อ๋อครับผมครับผมโอ้ยนี่พี่ทองดีอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทองดีอายุเจ็ดปีครับ
เจ็ดปี
ครับ
โอ้เห็นจังซี่แล้วย้านเว้ย
<chuckles>
<laughs> ย้านแต่ว่า <coughs> มีควายเถือกโตใหญ่จังซี่จักโตหนึ่งอยู่คอกนี่ผมสิอ้างลง YouTube ซุมื้อเลยน้องเฮาผมสิอ้างผมสิบ่หยังเด้ผมสิขายลง Facebook ถ้ารีดน้ำเชื้อหรือว่าถ้าผสมเทียมยะถ้าผสมโตอย่างเดียวเนาะ
ครับ
พี่ทองดีเด้อพี่น้องเฮาตอนนี้ปกติเดือนนึงเนี่ยรีดหลายปานใดครับ
อ่า รีดอาทิตย์ละสองเทื่อครับ
โอ้อาทิตย์ละสองเทื่อก็คันเกินนั่นนี่บ่ไหวเด้ <laughs> ครับผม
ครับ ก็สิแม่นครับ เป็นวัน อังคารกับวันศุกร์ครับรีด
อ๋อโอเคโอเคนี่พี่ทองดีเด้อพี่น้องสูงร้อยหกสิบกว่าเด้อพี่น้องเด้อหุ่นรูปหล่อเด้อเชื่องเนาะ
รีดรีด รีดมารีดน้ำเชื้อ ครับ ครับ
โอ้ยเห็นเขาเลยเป็นตาย้านแม่พันธุ์นี้แม่ขวัญใจเนาะ
แม่พันธุ์ครับพี่น้อง ครับ
ลูกเล่านี่ของผู้ใดครับ
ลูกเลาเป็นลูกของทองสุขครับ
อ๋อทองสุก
แม่นครับ
ทองสุกเป็นไม่ๆที่ว่านุ่มๆสูงร้อยมันกว้านดิไอ้ทองสุก
ครับ
มาจากไอ้ทางน้ำโขงแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
อ๋อไอ้ทองสุกตอนนี้เราอยู่ไสไอ้ทองสุกตอนนี้
อยู่ อยู่
บ่ฮู้
วิไลฟาร์มบ่ครับ
อ๋อวิไลฟาร์มแต่ว่าลืมถามว่าไอ้ทองดีนี่ลูกไผจื่อบ่ได้
ทอง ทองดีนี่
ครับ
ลูก ลูก ลูกทองใบครับ
อ๋อลูกทองใบ
ครับ
แต่แม่นี่ก็สูงแฮงแต่เด้ <laughs> แม่ขวัญใจได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
<chuckles> ครับ ได้ลูก แต่ แต่ผมมาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ ผมเห็นลูกเพิ่น อันนี้น่าสิตัวที่สามครับ
โอ้ตัวผู้ตัวแม่อีกเนาะเราให้บ่ครับ
ตัวแม่ครับ บ่ครับ บ่ให้
เออเบิ่งเบิ่งลูกสาวเด้อพี่น้องเฮาลูกสาวเด้อแม่ขวัญใจลูกสาวมาล่ะมาลูกมาเร็วๆเอาคือส่งเตือนเด้อโอ้ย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 หลงเทียบแล้ววันนี้ป๊าดอันนี้ควายแม่บอกใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
เออ ครับ เป็นแม่บอก
แม่บอกใหญ่เลยเด้อนี่
ให้ท่า
นี่เนี่ยแม่บอกใหญ่เลยเด้อครับเนี่ย อ๋อแม่ขวัญใจเด้อพี่น้องเฮาสูงใหญ่นะครับ สูงประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบบ่
อันนี้ก็
อาจจะถึงอยู่ดอกเนาะ
น่าจะถึงแต่ว่าอันนี้บ่ได้วัดจักเทื่อครับมีแต่
เออประมาณนั้นล่ะ
มีแต่นั่นเพิ่น
คือจริงๆแล้วผมผมบ่ค่อยนำเสนออิหยังปานใดเด้อพี่น้องเฮาเรื่องว่าสูงเบิ่งความใหญ่ความหนาความลึกแล้วก็อัตลักษณ์ก็ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้แล้วนะครับส่วนเรื่องสูงนั่นมันเป็นเรื่องที่เฮาแล่นนำซื่อๆดอกเราเว้าตรงๆโลดเนี่ยบ่อยากเว้าดอกแต่ว่าก็เอาเว้าจักหน่อย
แต่
ลองเปลี่ยนมุมมองเบิ่งพี่น้อง
แต่เพิ่นก็สิมีลูกชายเพิ่นตัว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 ถัดไปนี่ครับ
อ๋อมีลูกชายใส่ อ๋อตัวถัดไปนั่นเนาะอ๋อ
แม่นครับที่สิเป็นพ่อพันธุ์ตัวแทน
ที่เป็นพ่อพันธุ์ตัวแทนของนี่เนาะ
แม่นครับ
อ๋อโอเคโอเค
เป็นพ่อพันธุ์ตัวแทนของ
อันนี้อันนี้แม่ยังครับนี่อันนี้แม่แม่ขวัญใจเด้อพี่น้องแม่บอกอันนี้ก็แม่บอกอีกแม่นึงแต่ว่าส่งให้เนาะ
แม่นครับแม่นี่ทรงเพิ่นเพิ่นอยาก
โอ้แม่เขาเล่เด้อพี่น้อง
เพิ่นอยากนั่นแหน่จักหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิ้งไอ้บิ๊กเบนซ์นะครับ
ชื่อพี่บิ๊กเอ้า แม่นครับบิ๊กเบนครับตัวนี้
บิ๊กเบนซ์นี่เป็นลูกของแม่ขวัญใจ
ครับ
เฮาขามแม่นั่นเด้อพี่น้องเฮาขามแม่แม่อีหยังเนี่ยมันอันนี้คอกเด่นพี่บุญเก่าเด้อพี่น้องนี่แม่นี่ก็สูงอย่างป๊าดอันนี้
ดอกคูณครับแม่ดอกคูณ
อันนี้เราเป็นลูกพ่อใดครับเนี่ย
อันนี้เป็นก้าวเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
ครับ
แล้วก็แม่ขวัญใจ
ครับ
โอ้ยพี่น้องเฮาส่งให้บ่ครับ
บ่ครับก็มี
บ่ให้เนาะ
เพิ่น
อันนี้พี่บิ๊กเบนซ์
กำลังรีดน้ำเชื้อ
พี่บิ๊กเบนซ์นะครับพี่น้องเฮาโอ้ส่งให้อยู่เด้อพี่น้องเฮาพี่บิ๊กเบนซ์เออบ้าวเบนซ์เราเป็นห้อยเด้อพี่น้อง
ก็สิมีนั่นแหน่จักหน่อย
<laughs> เราเป็นส่งจับมันส่งดีแต่ว่าผมเข้าไปนี่ผมนั่นรถเด้อสูงนะครับพี่น้องเฮาสูงจนเทื่อนเดี๋ยวนี้เรามีการเรียดไปครับนี่
ก็เริ่มเทน้ำเชื้อแล้วครับ
อ๋อเริ่มเทสแล้ว
เริ่มเทน้ำเชื้อเริ่มก็สิงบประมาณหน้านี้ก็สิน่าสิเริ่มรีดครับ
อ๋อน่าจะเริ่มเรียดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าควายอยู่นี่มีผสมจริงบ่ครับ
บ่มีครับมีแต่รีดน้ำเชื้อ
เรียดน้ำเชื่ออย่างเดียว
ครับ
ไอ้บิ๊กเบนมันยังแพ้ผมพี่น้อง <laughs> ผมบ่เลียดเด้ผมผมผสมจริงบ่ <laughs> แม่นบ่เบา
ครับ
เออบ้าวเบนก็ผสมจริงเด้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> เออบ่เป็นหยัง <laughs> ตลกโปกห้านะครับผมบ่บ่เป็นคำหยาบถ้าพี่น้องเอานี่ลูกเก้าเจริญพี่บิ๊กเบนนะครับอายุตอนนี้อยู่ที่
อ่าสองปีนิดๆครับพี่
สองปีนิดๆกำลังอยู่ในขั้นตอนเทสน้ำเชื่อเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมาเอาแล้วพี่น้องสายเก้าเจริญนี่งามๆเลยนี่สุดยอดเลยว่าเป็นตัวผู้แหมแต่ว่าเป็นแม่บอกสูงยาวแห้งเด้อพี่น้อง
อ๋อมัน
แล้วคันแม่นว่าเห็นนี่คือคือเกษตรกรคนเลี้ยงควายเฮานี่คันคันโพดลงนี่สิอยากได้แห้งครับแม่นี่เพราะว่าหุ่นดีสูงใหญ่สูงยาวหุ่นดีเขาก็งามครับแต่ว่าขี้เตือนเด้พี่น้องลูกไผครับเบ้านี่
นี่ครับแม่เพิ่น
อ๋อนี่แม่เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ป๊าดแม่กับพ่อแม่ครับ
นี่ก็เป็นลูกสาวก้าวเจริญคือกันครับ
ลูกสาวเก่าจะเลื่อนคือกันนี่ของแท้เลยพี่น้องเราคือส่งบวมๆแท้จิ้มเราขึ้นติ ผสมไป
ยังบ่ทันผสม
จักปีแล้วครับ
ตัวนี้อายุพร้อมกันเลยครับกับตัวผู้
อ๋อพร้อมกันกับพี่บิ๊กเบนเนาะ
เออ แม่นครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น
แต่ว่าคนละแม่
ตัวเมียแม่นครับ
เอออันนี้ตัวเมียเหลียวเบิ่งข้างหน้าว่ามันตัวเถือกแม่พี่น้อง
<chuckles>
แต่ว่าตัวเมียเด้อพี่น้องเฮาสูงบ่มันร้อยหกสิบแล้วติครับ
สูงครับ
โอ้ยสูงแฮงเด้อพี่น้องเฮาคันแม่นว่าไปพ้ออยู่นำคอกนำฟาร์มนี่ลงเพจผมนี่แฟนเพจรูปปากรวยๆได้เด้อเท่าใดครับอาจารย์กรเท่าใดครับรวดเล่นนี่ผมตอบบ่ได้ครับพี่น้องเฮาแล้วผมถามบ่าวเบียนคันควายเบอร์จังซี่อยู่นี่เพิ่นจังใดครับนี่คือว่ามันบ่มีเนาะ
สูงใหญ่ ครับ <chuckles> อยู่นี่คือบ่ บ่มีราคาครับ
บ่มีราคา
ครับ เพราะว่าก็ ก็ไว้ท่าพัฒนา
แม่นครับ
ไว้ท่าส่งเสริมเกษตรกรนี่ล่ะครับ
เอาจังแม่นบ่าวเบนบ่าวเบนเป็นเคยพ้อกันอยู่ตลาดเนาะ
<chuckles>
คันแม่นบ่าวเบนนี่เป็นเจ้าของควายตัวเนี่ยสิว่าไปจังใดนี่
<chuckles>
บ่ฮู้จักสิว่าซ้ำ
ครับ <chuckles>
แม่นว่าพี่น้องเฮาคันว่ามันใหญ่บัดนี้คือบ่ฮู้จักสิว่าผมก็บ่ฮู้จักสิว่าคือกันเด้คันแม่นผมมีควายแม่ยักษ์แม่สูงปานนี้ผมก็บ่ฮู้จักสิว่าเด้อพี่น้อง
ยัง แต่ไปทางนอกก็ยัง ยังบ่ทันได้ค่อยเห็น
แม่นครับอันนี้ถือว่าเพจแรกเลยบ่นี่
<chuckles>
เพจแรกเลยเด้อพี่น้องนี่เพราะว่าพี่น้องก็คิดเอาพี่น้าเอาเด้อถ้าแม่นว่าพี่น้องมีควายเบอร์เนี่ยลูกเก้าเจริญแล้วก็อายุเพิ่งจะสองปีนิดๆเนี่ยสูงร้อยหกสิบเซนเนี่ยแล้วพี่น้องสิสิอยากได้เท่าใดนะครับผมแต่ว่าให้ถามผมนี่ผมก็ตอบบ่ได้คือกันมันว่าผมเป็นเจ้าของควายตัวนี้ผมก็ตอบบ่ได้ครับเพราะมันใหญ่มันสูงนอกเสียจากว่าเสี่ยผู้เราถือกล้องให้ผมอยู่นี่เราเป็นเสี่ยเป็น
<chuckles>
นายพลเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าทางใดผู้เราสิมาเอาไปประดับบารมีเราเราเลยสิมาให้ผมนั่นล่ะมันยังสิได้กันแม่นบ่ท่านนะครับผมนี่อันนี้ยกตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสวยนะแต่ว่าส่งให้เนาะฝันส่องทางสองอันนี้ผมยังพันได้เว้าเรื่องอัตลักษณ์ควายจักโตเด้อพี่น้องมีแต่ความใหญ่ความสูงทั้งนั้นนะครับแล้วควายงามมันเสียงอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในงานของหลวงนี่แหละคนพี่น้องก็อยากได้อยากได้น้ำเชื่ออยากได้หยังก็มาหาเอามามาติดต่อเพิ่นเนาะเบาเนาะเพิ่นผสมให้เนาะ
ครับ ก็ติดต่อตามหมออาสาตาม
เออตามหมออาสาเพิ่นผสมให้ฟรีแต่ว่า
ตามอำเภอตามหยังก็มีคือกัน
แม่นครับแต่ว่าเฮาก็ต้องเสียน้ำมกน้ำมันให้หมอเพิ่นแหน่เพิ่นไปเท่านั้นพี่น้องเฮาบ่ผิดหวังเพราะว่าหน่วยงานของรัฐเพิ่นจัดไว้ให้พี่น้องเกษตรกรนี่นี่คือของดีครับพี่น้องสุดยอดเลยอันนี้แม่อะไรนะชื่อหยังก่อน
แม่น <chuckles> ครับ นี่แม่ดาวท่าพระครับ
แม่ดาวท่าพระ
ครับ
อันนี้มันหยังนี่
อันนี้แม่น ออมทองครับพี่
ออมทอง <laughs> ลูกผู้ใดครับ
ครับ ออมทองนี่ลูก
พ่อพันธุ์เลยเนาะนี่อันนี้คือเป็นนางสิ
อัน อันนั้นเป็นลูกคอนโดครับตัวนี้
โอ้
ตัวนี้เป็นลูกคอนโด
เนี่ยลูกคอนโด
ครับ
อันนั้นเนี่ยลูกไผครับ
เป็น เป็นน้อง เป็นน้องของดาว ดาวท่าพระ
อ๋อเป็นน้องของดาวท่าพระ
เป็นเป็นลูกของตัวนี้แหละครับ แม่นครับ
อ่ะเอาอีกสองตัวนี่พ่อเฮาเบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งควายมาเข้ามาพี่เอา
เอื้อมึน
เบิ่งควายตลกตัวนึงนี่พี่น้องเฮา <laughs> มันเป็นนาพ่อมันซื้อหยังก็ไอ้คอนโดวะติ
หน้ามัน ชื่อคอนโดครับ
โอ้ลูกของป๋าคอนโดเด้อพี่น้องโอ้ยมีต่างปานงัวเว้ยบานหมอนี่แหมแต่ว่าคือส่งเป็นนั่นเดี๋ยวมันมักหยอกดิเฮ้ยจังได
มันนั่นแหน่จักหน่อยครับ
โอ้มันส่งกันขี้ดื้อติส่งขี้ดื้อส่งเตือนเด้อพี่น้องเฮาเออนั่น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 เห็นบ่เนี่ยตัวนี้เลียนน้ำเชื่อไปหรือเทศไปครับเนี่ย
ก็เริ่มเทสแล้วครับนี่
เริ่มเทศแล้วเนาะ
แม่นครับ
มันซื้อหยังก่อ
ชื่อว่า อั่น คอนโดจูเนียร์ครับ
คอนโดจูเนียร์เพี่ยมาเบิ่งบักล้อพี่บ้านพี่น้องเฮาเฮ็ดเลยเนาะนี่อันนั้นไอ้คนพอเฮ็ดแล้วก็เลียดน้ำเชื่อแล้วอ้ามีหดขวัญปั้นหำตากพี่น้อง
แม่นครับ
<laughs> โอ้ตัวนี้สูงแฮงเด้อพี่น้องเฮายาวอาดลาดสูงนะครับผม
ให้ลูก สูงพร้อมครับตัวนี้
สูง
ครับ เกษตรกรหลายตัวส่งรูปมาให้เบิ่งสูง
เรารู้พ่อเพิ่นแม่นไผก่อน
พ่อเพิ่น อั่น ข้อมูลนี่ผม ผม ผม
อ๋อ
บ่นั่นครับ
บ่เป็นหยังครับพี่น้องสูงยาวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลักษณะสูงยาวหางยาวพัวกำไลเก้าหน้าหลังเขาบ่ได้ยาวแฮงนะครับผมเบิ่งเรายืนหลังตรงท่วงท่าเรานี่สามารถรอนะครับพี่น้องสังเกตว่าหลังตรง
อั่น พ่อแม่น่าสิอยู่แค่นี้แหละครับ
ครับผมหลังตรงนะครับผมหลังตรงขายาวท้องก็บ่ได้ย่อนอันนี้คือเป็นพ่อพ่อพันธุ์ถ้ามันว่าผสมโตนี่โตนี่ปราดเปรียวก็มูครับพี่น้องขึ้นแน่ปราดเปรียวเบิ่งดูเบิ่งดูเรายืนเบิ่งดูพี่น้องเฮายืนตรงหลังตรงข้อแล้วเขาเราบ่ได้ยาวแห้งรวบล้อเด้อพี่น้องแล้วก็เป็นน้ำเชื้อเป็นพ่อพันธุ์ที่ฮิตที่สุดตอนนี้ของของนี่เลยเนาะ
ครับ <chuckles>
เกษตรกรนี่ต้องการ
คู่กันครับกับเพชรใหม่
ครับผมอันนี้ถือว่าจักปีแล้วครับนี่
ตัวนี้อยู่ห้าปีคือกันครับพี่
ห้าปีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พี่อหย่างก็ซื้อแล้ว
นำโชคครับ
พี่นำโชคนะครับพี่น้องเฮาพี่นำโชคท่าพระถ้าจำว่าผิดบ้าวเบนเคยเอาลูกของพี่นำโชคท่าพระไปตลาด
เคยเอาไปอยู่ครับ
เออเคยเอาไปมื้อนี้เห็นตัวจริงแล้วครับสุดยอดเลย
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นมาแล้วก็ได้มีโอกาสเอาไปทับควายอยู่บ้าน ทับควายเจ้าของครับ
อ๋อเอาเคยเอาไปผสมโตอีกแล้วพ่อม
<chuckles> บ่ครับ เคย เคยเอาหลอดไป
อ๋อเคยเอาหลอดไป
เคยเอาหลอดไป
แต่ว่าก็คืออยู่นี่อยู่นี่บ่ผสมโตเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ผสมตัวจักตัวครับ
บ่ผสมโตนะครับมีมีเลียดหลอดอย่างเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์สุดฮิตอันนี้คือพี่นำโชคเนาะแล้วก็พ่อได้อีกครับนั่นตัวนี้เป็นลูกสร้างอุทัย
ครับ แม่นครับ ช้างอุทัยครับ
เพราะนั้นตัวนี้ก็
แม่ม่วงครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นพี่น้องของช้างอุดรครับอ๋อเขาเล่าเมีย เง่าให้พี่น้องเฮาเง่านะครับให้บ่ครับ
บ่ครับ เชื่องครับพี่
อ่าฝากมานี่เด้อพี่น้องเฮาอันนี้พี่เพชรใหม่เนาะ
ครับ
เพชรใหม่ลูกสร้างอุทัยครับพี่น้องเป็นอาจจะเป็นอ้ายหรืออาจจะเป็นน้องของสร้างอุดรนะครับผมแต่ว่าคนละแม่นะครับเพราะว่าสร้างอุดรเราเป็นลูกของแม่ช้างของบัวลำพูแต่ว่านี่แม่เราเป็นไผหูบ่ครับ
แม่ม่วงครับ
แม่ม่วง
ครับ
นะครับพี่น้องเฮานี่ลูกช้างอุทัยอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์สุดฮิตคือกัน
ฮิต <chuckles>
อยู่นี่เนาะ
ครับ
โอ้มันมันสิไปเอาใส่ไก่พี่น้องเฮาพ่อพันธุ์ดังๆพ่อพันธุ์ดีๆอยู่นี่มีแต่โตสูงๆแล้วหมอเพิ่นไปทับให้ในราคาที่ย่อมเยาพร้อมนี่ถือว่าเป็นทางเลือกเด้พี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับมีแต่พอดีๆทั้งนั้นเลยอยู่เนี่ยนะสุดยอดเลยอันนี้พ่อสุดฮิตของที่นี่เลยนะครับของไอ้อันนี้เฮาเอิ้นศูนย์หยังก่อน
สถานีทดสอบสมรรถภาพครับ และฝึกสัตว์พ่อพันธุ์ผสมเทียมขอนแก่น
สถานีทดสอบสมรรถภาพพ่อพันธุ์ ขอนแก่นท่าพระเด้อพี่น้องเด้อนี่พ่อพันธุ์ดีๆดังๆมีให้พี่น้องเฮาเป็นทางเลือกนี่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องยังก็ศูนย์สุดยอดเลย
สถานีทดสอบ
สถานีทดสอบ
สมรรถภาพและฝึกสัตว์พ่อพันธุ์ผสมเทียมขอนแก่นครับ
อ่าขอนแก่นอยู่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้องแล้วก็มาพ้อกับบ่าวเบียนจริงๆไปพ้อกันอยู่ตลาดเต้าน้ออยู่เด้แต่ว่าบ่าวเบียนเราก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่เอามีหยังสิแนะนำเกษตรกรบ้านเฮาบ่
<chuckles> ครับ เกษตรกรก็สิมีครับ พ่อพันธุ์ครับ มีพ่อพันธุ์
ครับผม
พ่อพันธุ์ ตัวใหญ่ตัวนั้นก็บ่ได้ไปหาไกลแม่นครับ
พ่อพันธุ์ทางเลือกเนาะ ครับผม
อาจสิผสมของเอกชนมาแล้ว แล้วก็เอาพ่อของเราไปใส่ อาจสิมีผลที่ดีกว่าเก่าก็สินั่นครับ
เออลองเบิ่ง
เพื่อพัฒนาสายพันธุ์
ตัวว่าเฮาได้ เฮาได้แม่โตแม่ที่ว่าเฮาไปผสมของเอกชนมาแล้วนี่
ครับ
แล้วเฮาลองมาใส่พ่อของหลวงเบิ่งดูพี่น้อง
ครับ
โตนั่นล่ะโตที่ว่าเฮาได้เป็นลูกของเอกชนมานั่นแล้วลองเอามาผสมพ่อหลวงเบิ่ง
หรือ หรือของ ของเรายังอยากเป็นสายพัฒนา
ครับผม
ของเรายัง
ครับ
ยังน้อยอยู่จั่งซี้ครับเราก็เอา
ครับ
เอาพวกนี้ไปใส่ที่ต้นทุนมันซึ่งสิสิต่ำกว่าอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
ก็ให้ลูกออกมาจั่งเอาไปใส่ของ
อืม
พ่อพันธุ์ของเอกชนก็
ครับผมอันนี้
ก็ได้ ก็สิพัฒนากันขึ้นไปจั่งซี้แหมครับ
ครับผมก็ก็
<chuckles>
ก็ถือเป็นทางเลือกเด้อพี่น้องถือเป็นทางเลือกแล้วก็ห่วยผมมาเบิ่งอยู่นี่ผมว่าบ่แม่นทางเลือกดอกเด้ <laughs> เออผมพอมักผมมักเลยนี่พี่หยังก็ไอ้นำโชคเนาะ
ครับ <chuckles> ครับ
ไอ้นำโชคแล้วก็ไอ้หยังหล่อๆอยู่คอกนั่นว่าหั่นนะครับ
โชค บิ๊กเบนครับ
เออบิ๊กเบนบิ๊กเบนบิ๊กเบนนั่นน่ะโอ้มักเลยนะพี่น้องเฮาเป็นว่านี่ก็ผมก็สิอาจจะเป็นทางเลือกต้นๆของผมก็ได้นะครับก็บ่เป็นหยังถ้ามีโอกาสสิซื้อควายเลี้ยงก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวพี่น้องก็จังเบิ่งนะครับพี่น้องแล้วมื้อนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบ่าวเบนมาให้ความรู้แล้วก็พาเบิ่งพ่อพันธุ์อาจจะได้เบิ่งหลายตอนนะพี่น้องเพราะว่ามันยาวเพราะนั้นพี่น้องสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะ
ครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้ <chuckles>
แวะมาชมได้พี่น้องเฮาเข้ามาได้นะครับผมประชาชนทั่วไปเข้ามาชมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับวันนี้ก็ขอบคุณบ่าวเบน
ครับ ขอบคุณครับ
พามาให้ความรู้แล้วก็จังเฮาฟังพ้อกันไหมครับพี่น้องเฮามื้อนี้ผมบ่าวก่อนฮักเอาไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องไว้จังกลับมาพ้อกันไหมครับก่อนฮักคนค้นชีวิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ